ค่ะสวัสดีค่ะยายจอยสกลนะคะ วันนี้เราก็มาทำนมชมพูนะคะ หรือว่านมเย็นนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะยายจอยต้มน้ำ3 ลิตรนะคะ ต้มน้ำ3 ลิตร แล้วก็น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะยายจอยก็จะปิด ไฟนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง สักครู่ค่ะ ให้เดือดปุดๆก่อนนะคะ ได้ที่แล้วนะคะยายจอยจะปิดไฟนะคะ เราก็ลงน้ำแดงเฮบูบอยค่ะลงน้ำแดงเฮบูบอย350 กรัมนะคะ350 กรัมนะคะ คนเลยค่ะ คนนะคะ คนก่อนนะคะ คนก่อนนะคะ ให้ละลายกับน้ำร้อนก่อนนะคะ สีสวยไหมคะ สีสวยมากนะคะ แล้วเราก็ลงน้ำตาลค่ะ น้ำตาล150 กรัมนะคะ คนเลยค่ะ คนให้ละลายเลยนะคะ จนให้ไม่มีเสียงเลยนะคะ ไม่มีเสียง จะไม่มีเสียงนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม150 กรัมเหมือนกันค่ะ คนไปค่ะนะคะ ให้ละลายนะคะ ให้ละลายดีๆนะคะ ให้ละลายแบบละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าครีมเทียมนี้ก็บางครั้งก็ละลายยาก บางครั้งก็ละลายง่ายนะคะ ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ ค่ะดูนะคะ น้ำเปลี่ยนสีแล้ว เราก็ลง นมข้นนะคะ นมข้นแบบว่า เป็นนมครีมเทียมนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่คือนมข้นนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ คนไปนะคะ ไว้ไหน เดี๋ยวเราจะเอาได้ลงมาข้างล่างนะคะ คนไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ขอโทษนะคะยายจอยพูดผิด นมข้นยายจอย200ค่ะ200ค่ะ นมข้นจืด200นะคะ นมข้น200ค่ะ นมข้นเป็นนมเทียมนะคะครีมเทียมนะคะ นมเทียม แล้วก็ นมจืดจะอยู่ที่500นะคะ อยู่ที่500กรัมนะคะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนสีทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูค่ะ น่ารักน่ารักเด็กสมัยนี้ชอบนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอได้มาแล้วเราก็จะมากรอกแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจอยจะกรอกให้ดูนะคะ เราจะเริ่มกรอกแล้วค่ะเดี๋ยวจอยไปหาขวดมาก่อนนะ นี่ค่ะเราจะกรอกแล้วนะคะ ขวดนี้ก็เป็น250มิลนะคะ นะคะ โอ้มด แมลงนะคะ เราใช้ตัวนี้กรอกค่ะ เพราะว่านะคะมันจะมีบอก250มิลหรือว่า225นะคะ ใช้ตัวนี้นะคะกรอกนะ เราก็ดูได้ค่ะว่า นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจอยจะกรอกนะ ก็ค่อนข้างร้อนอยู่นะคะ เดี๋ยวจอย ปิดฝาก่อนนะคะ จะแช่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทำดีๆแล้วคือตัวนี้มันจะเลย250นะคะ มันจะเลย250นะคะ เราก็ทำตามถ้วยตวงนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็เช็ดออกแบบนี้ ปิดค่ะ เดี๋ยวยายจอยขอกรอกก่อนนะคะ เดี๋ยวยายจอยจะเอามาให้ดูทีหลังเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ยายจอยก็กรอกเสร็จแล้วนะคะ เป็นสีชมพูสวยไหมคะ นี่ค่ะ กรอกเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ จะได้ ทั้งหมด 14 ขวดนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำชาเย็นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> โทษที ทำนมชมพูหรือว่านมเย็นนะคะ สมัยนี้เด็กๆเขาจะเรียกนมชมพูนะคะ เด็กเราต้องทันสมัยเนาะ แต่ก่อนเขาก็จะเรียกนมเย็นค่ะ ง่ายๆค่ะ ผู้ใหญ่จะเข้าใจง่ายค่ะ แต่สมัยเด็กๆ สมัยนี้เขาจะเรียกนมชมพูค่ะ เรียกง่ายนะคะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ยายจอยหน่อยนะคะ กดติดตามยายจอยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ